ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี รอบกี่โมงครับ สิบเอ็ดโมง แสดงเสร็จแล้วครับ ก็จะไปร่วมกับเดอะแก๊งครับ ร่วมกับเดอะแก๊ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับโมเม ตอนนี้บนหลังโมเมครับ กับบรรยากาศ หมู่บ้านช้าง หมู่บ้านช้าง สการบินไทยครับ ที่เดียวในโลก แตงแตงแตงพบกับบ้านน้องดาว อิ่มละบออิ่มละบอกินน้ำแน่ แน่กินน้ำแน่ มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับเดอะแก๊งของเรา สวัสดีครับ มืดละบอมืดละบอ
ยิงเขายิงเขากูไปก่อน
ตรงไหนอะเอามองได้ป่ะมองนี่นี่
เพื่อเพื่อเอาไปให้คุณละ
นี่โซนี่
ฮะตอนนั้นอุ้มบุญ
บอถ้าอยู่ข้างในนะ
ยังก็
มันอยู่ข้างในเลย
ยังอยู่ข้างใน มาสร้างอยู่ข้างใน
ว่าเขาข้างในพูดข้างในนะมันเสาได้อยู่
ว่าเข้าใจบอกยังดอกเว้ยว่าเพิ่นจับซื้อเลขเว้ยอ๋อ
เอาเปิด
ว่าน่ารักก็ไปรถเจ้าสั่งไง
อ่าเปิดเปิดนี่
เออคือต่อหน่อยไหม
อ่ะเอาต่อเลยบ่
ต่อได้เนี่ย
เออคุ้มเลย ตรงกลางเลยบ่ปล่อยอ่าลุยลุยลุยเดี๋ยวออนไลน์นี้เดี๋ยวพี่ดีนะครับโอนมาเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยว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 ให้ให้คุณผูกช้างแล้วก็เรียบร้อยก่อนค่อยคุยกันตีไล่ส่งก่อนค่อยคุยกัน
อ๋อ โอเคครับโอเคโอ้
พูดยากเลย
นี่ครับไม่เอาส่งมามามาแม่จ๋ามาแม่จ๋ามานี่ครับแม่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 นี่ป้ามามาแม่จ๋ามามาเอามาเมก็อยู่ <laughs> เดี๋ยวบัวต้องมีคนคุมด้วยครับแม่จ๋าถอยมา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 เอามา
อ้าวเราโทรเขามาเลยให้ยังไง
เอาบ้านดาว
ปะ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 
เนาะ
เจ้ากลางอ่ะผูกเจ้ากลาง
เอา
โทรเขามาเลยให้ยังไง
เฮ้ พอแล้ว มามามา มา แล้วแม่จ๋ามาเยอะแม่จ๋าเยอะ แม่จ๋า มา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 แม่จ๋าเยอะ เยอะเยอะมามา
น้ำดื่มนะครับไม่เย็นสมชื่นใจ
เอาเอาเอา
มัดข้อไปเลยพี่ อ่ามัดข้อใส่ใส่ใส่ขนาดได้หูตัวนึง
บอทำไมมาเข้าตามตัว มันจะดิ้นแห้ง นอนอยู่ที่ใส่ได้
ปีใหม่เอ้ย ไปหมดจกกระดาษที่
แต่ตามัดมัดขาขานี่ไม่ค่อยขึ้นมาได้
ไปเดี๋ยวละถอย
นี่ฮะ ลากแล้วพอได้ลูก
เฮ้ยเฮ้ยดาวทำไรอ่ะ ขาขึ้นหานเด้อ ขาดาขึ้นหางเด้อลูกชายเจ้า อ้วน ขาจะกำหรอก อ่ะปีใหม่นี่ไปจกตะคนได้จะถ่ายกินว่าจะกินระยำ คนนี้
เอ๊ะ
ฮะดี ไปยกคนพี่จะได้
เดี๋ยวมามาไม่จ๋ามามา อ๋อ
ไปเขา
เอามาบ่ มาเอาละเอาเออเอาเออเอาเออเอาเอาเยอะมวยดิ จับมันไม่ได้ก่อน ถ้ามันได้เห็นใส่มันงามเออเออ เอาเขาเชียงเชียง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ อ่าอ่ะถือไปต่อ จ่าด้วยแล้ว
ตาโดย
จ่าแล้วจ่าแล้วกายด้วยเด้อ เดี๋ยว รับได้อีกห้าเชือกครับ
เบาดีตัวละเนาะ โอ้ไม้กันสั่น
เราไปสะกดเลย
ดีดี
ดีวะ
ดีกว่าอยู่เฮียนอยู่ครับ
เขาบอกเลยว่าปากเนี่ยวะ
โอ้ยผมปากน้ำตี
เบิ่งไปลองจับเบิ่งมันจับดีบ่
เบาดีตัวปากกาเอ้ยมันขัดมือพอดีเลย
ดาวดาว
ไม่ใหญ่ไม่เล็กลอง อ่าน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 คอมเมนต์นะเอ็กซี่ก็คอมเมนต์มาอ่านบ่ทัน บอกเขาทำแน่
สวัสดีค่ะลมแห้งอยู่ค่ะ
เอ้ย
อันนี้แม่ค่ายเด้อค่ะว่าแม่นควนเขียว
อ่ะเบาก็ตัวนี้ก็ดี
เบาดีเนาะไม่กันสั่นเจ้า
แม่นบ่
บ่หนักบ่เบา
เบาบ่
เออ
ไหว
เอามาคือโยกเยกโยกเยกได้
นะกันดังเลย
สวัสดีค่ะ พี่นวล
อันนี้ซุ่มใช่เลย
อ่ะ ใส่ซุ่มแบบใด
นี่
โอ้ สิได้กดหน้ากดหลังนะ
ครับซ้ายขวาเลย
เออ กดในปุ่มโอ้โยกหน้าโยกหลัง เอ้า โอ้
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ เสียงไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่เดือนสวัสดีพี่กายนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับร้อยกว่าท่านนะครับลมแรงมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับพาโมเมมา
กินข้าวปานเขียวกินข้าวครับ
เดี๋ยวผม จะดูโยง หอยหมดแล้วบ่ เนาะ ถามหาแต่หอยนะสะสม
มาช้าอยู่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็เดินไปใหม่
หอยแซ่บได้หอย
หอยอ้วนดีด้วย
เนาะหอยอ้วนด้วยครับ
เอานี่ข้าว
ได้มาจากไหนหอยนี่
จากตลาด
โอ้ป้ามาหากันป้า
ไม่มีเวลาไปหาก็เลยไปซื้อตลาด
นี่ครับ มันเกี่ยวว่าปิดงานครับ กินนะจ่ายเลยครับกินข้าวครับ
สูบบอลเข้าไปหา
ปลาไหม เดี๋ยวจานเอาเอาข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อืม ว่าเอาข้าวเหนียวอ่ะ
เอาตัวนี้ไปใส่กลาง
เขายังกินไม่หมด
อืม อ๋อควันเขียวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ปาด เนี่ยไปจะได้เจริญอาหารเด็ดว่าจะกินเมื่อไหร่
เป็นหมู่เพิ่นงานเพิ่นอยากอาย
สวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวนะครับ
รุ่นนี้บ่อายได้รุ่นนี้มึนแล้ว นั่นลูกเลยเห็นบ่ รุ่นนี้มึนแล้วรุ่นนี้บ่ฮู้อาย
เอ้ยเจ้าของบ้านเพิ่นไปเห็นอย่างกัน
เดี๋ยวว่าควันเขียวไม่ได้จ่าด้วย
แม่นบอกแม่นบอก
วันนี้ควันเขียวก็จ่าแล้วนะครับ
อืม
ไอ้พี่พ่อต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปก็เสียก็ได้
ไปไหน
ไปซื้อปลาใช่ไหมไปซื้อปลากินมันกิน แต่ประกันบ้านเนี่ยเด้อ อันนั้นผู้ใดทายว่าหมู่เฮา ขายผลไม้แล้วก็อย่าลืมว่าเรื่องเรื่องว่าเฮาสิประมูลเพราะว่าหมู่เฮานี่สิซอยประมูลสร้างผลงานนำพยายามบอกดูๆ ส่วนลงไทย ว่าให้มันได้
เออ
ว่าพวกเราจะช่วยช้างตกงานด้วย
ครับ
ช่วงบ่าย
แซ่บแซ่บครับครับ
พ่อเฉียวไลฟ์สดใช่ไหม
ครับอ้าว
คือพวกเรานะครับ ขายโอ้ย <laughs> ช่วยโหวตคะแนน เอฟ ซี โหวตคะแนนมาเยอะแยะนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับเป็นเป็นกำลังใจให้พวกเราเดอะแก๊งนะครับพวกเราจะประมูลนะครับประมูล คือผลิตภัณฑ์ของพวกเราแล้วก็ของมงคลนะครับอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วงบ่ายนะครับ อ่ะ อ่ะ
ช่วงบ่ายไหม
ก็ อะไรนะ
ช่วงบ่ายป่ะ
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายช่วงบ่ายเราจะเอาของมาประมูลช่วยช้างตกงานด้วย
อืมครับ
อ่าอ่าแจ้งบอก เอฟ ซี เรื่อยๆด้วย
ครับช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายครับ
ไหนล่ะว่าที่ไร
แม่ว่อนเปื่อยต้มหอย
กินหอยครับ
เปื่อยสีเจ
อืม ทำไม
หอยกินกับอย่างส้มตำบ่
อืม จะกินก็ส้มตำปลาก็กินก็ส้มตำ
วันวันเราบ่ค่อยผ่านว่าปี บ้านน้องดาวค่ะ ต้มบักหอย
ตำตำบักหุ่งมาผ่านมาใส่อยู่
บ่ค่อยผ่านว่าปี
มาใส่อยู่เฮาบ่ได้ต้มเด้
อร่อยครับ
เปื่อยต้ม
ข้าวเหนียว
นั่นผู้ใดต้มไว้ก็บ่ฮู้
อืม
ใช่
ตะเลิ่นบ่
ไอ้ไข่ต้ม
ยัง
ต้มหอย
อืม
ผมว่าใส่ผักก็
สุดยอดครับ
ปฏิโทษคนเฮ็ดกินให้กินไปแล้วมันก็บุญถึงตัว
แอมแอม สวัสดีคุณกายทุกท่านครับสวัสดีนะครับ
แต่จังว่านี่ล่ะเขากินต้องเปียก
เด้อ
อืม
ยังไม่ไข่ต้มไข่ต้มทำมาต้มตุ๋น
โอ้หมู่บ้านเรากับเขากินเองเนี่ย
ที่ดีพุทธนายเหรอ
คนป่ากินแล้ว
ดูแล้วน้องแม่บ่อยู่
โคกกับล่าง
โทรศัพท์ก็อยู่นี่เด้อโทรบ่เด้อนี่
ข่อยยากเจ้าคือบ่เอาไปนำ
บ่แม่น ให้เจ้าไล่นำ
อืมเดี๋ยวข่อยจะเอาไปนะ
ต้องน้อยก็ได้
ไปใส่ไปตั้ง
เดี๋ยวบ่มีเวลาติ
นะไปใส่ไปนั่ง
ฮะ สิไปซื้อปลามาไว้กับเขาแล้วก็จะไปมึงรถไปมึงอ่ะพี่สิบล้อแต่มื้อนี้เอฟ
อ๋อ อ๋อ
ซี เขาบอกให้ไปใส่บาตรแต่แกงเฮายังบ่ได้ไปนี่
อืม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 
มันบ่มีรถ
เข้าใจเข้าใจ
เอาบ่โทรศัพท์นี่ บ่มีก็เวลาก็บ่ต้องเฮ็ดเอาหมู่เพิ่นเฮ็ดก็ได้
ข้าวนะครับกินข้าวครับครับ
คุณจะไปไหมล่ะเสื้อเสื้อเสื้อเหลือเยอะ
บอก
เสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบ่งให้ชาวช้างด้วย
เห็นแล้ว
เสื้อเหลือเยอะ ตั้งแต่งานช้าง เอฟ ซี เขาส่งมาให้เหลือเยอะอยู่
เอาไว้นั่นล่ะแม่ว่อนบ่ว่างเดี๋ยวสิไล่ให้ดอก
ฮะ
โทรศัพท์นั่น
ได้ได้
เอาไว้นั่นล่ะคันเราบ่ว่างเดี๋ยวสิไล่ให้
แล้วเพื่อจะได้ให้
จับกันเอา
อืม
บอกมัน มันมีหลายช่องอยู่นี่
อืม
ซอยๆกันเดี๋ยวบอก เอฟ ซี บอกกันก็ได้ดอก
จ่าเอ็มเลยครับครับผม
แม่ที่เจ้าไล่ก็
จ่าข้าวแล้ว
ก็บอกคนช่องใดสิไล่ต่อ
เอาเดี๋ยวให้ ในตอนเดินไปปิดอยู่นู่นนะครับอ่ะ
อะไร
ไปปิดจบการไลฟ์สด
เอาแค่ไม่ดาวปิดก็ได้นี่
นู่นมันจบอยู่ที่จะแป้งอืม
โอ้
อืม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าช่องของโมเมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นได้เดี๋ยวเพื่อเสียงก่อย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับสิบเอ็ดนาทีคนชม หนึ่งร้อยเก้าสิบสามท่านขอบคุณมากมากนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะครับที่โหวตคะแนนมา เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะมีช่องอะไรนะช่อง
อุ้มบุญ
อุ้มบุญ ทางอุ้มบุญนะครับเข้าไปติดตามแล้วก็โหวตคะแนนมานะครับถ้าท่านไหนนะครับที่อยาก โหวตคะแนน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็โหวตมาได้นะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้พวกเราเดอะแก๊งนะครับพ่อพ่อเดอะแก๊งและ ชาวช้างทุกท่านนะครับที่เราจะประมูลกันนะครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ฝีมือจากชาวควานช้างเองนะครับแล้วก็ ของมงคลนะครับของมงคล ที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันประมูลเงินในครั้งนี้นะครับช่วยช้างตกงานนะครับ อ่าอย่างนั้นพ่อดาวขอออกจากไลฟ์สดนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ